ต่อไปเชิญท่านอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดนะครับขอใช้เวลา10 นาทีครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย วันนี้ผมตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านครับ จะมาอภิปราย และก็ซักถามไปยังหลายหน่วยงาน แต่ว่าก็เหลืออยู่หน่วยงานเดียวนะครับก็คือกองทุนประกันสังคมสำนักงานประกันสังคมที่ได้ให้เกียรติต่อสภา มารายงานในวันนี้ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะถ้าท่านไม่ได้มาผมก็ไม่ได้พูดนะครับ ผมขออนุญาตที่จะมีประเด็นตั้งข้อสังเกตอยู่สัก 4-5 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกเนี่ยนะครับ สำนักงานประกันสังคมเนี่ยจะมีกองทุนอยู่2กองทุน ก็คือกองทุนประกันสังคม และก็กองทุนเงินทดแทน เท่าที่ผมได้ดูเนี่ยนะครับกองทุนเงินทดแทนก็คือเป็นเงินที่จัดเก็บ จากนายจ้างเพียงฝ่ายเดียว แต่ว่ามีการบริหารแบบไตรภาคี ใช้สำหรับดูแลผู้บาดเจ็บและทุพพลภาพ จากการทำงาน เท่าที่ดูเนี่ยบอกว่ามีเงินทั้งหมดประมาณ 70,000 กว่าล้านบาท มีศูนย์ฟื้นฟูเยียวยา ประมาณ5แห่งทั่วประเทศ ในประเด็นที่1นี้ผมมี2คำถามครับ คำถามแรกก็คือว่า เงินฟื้นฟูเยียวยาช่วงโควิดเนี่ย ตัดจบไปหรือยัง แล้วตัวเลขเป็นอย่างไร คำถามที่2ในประเด็นที่1ครับกองทุนเงินทดแทนเนี่ยต้องขอชื่นชมนะครับ หลังเกิดเหตุกรณีสะพานข้ามแยกถล่มที่เขตลาดกระบังของท่านพื้นที่ท่านสสธีรัตน์สำเร็จวานิช ต้องชื่นชมว่ามีการเข้าไปช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยา ผู้บาดเจ็บทุพพลภาพ แต่คำถามก็คือว่า มาตรฐาน ในการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบนั้นเป็นอย่างไร ประเด็นที่2ครับ ผมอยากจะ ให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ ไปดูรายงานนะครับหน้าที่46นะครับ หน้าที่46หมายเหตุที่24เครื่องมือทางการเงิน กรณีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน เขียนไว้อย่างนี้ครับบอกว่าเนื่องจากกองทุนประกันสังคม มีการลงทุนในหลักทรัพย์ที่เป็นสกุลเงินต่างประเทศ ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน จึงมีผลต่อการดำเนินงานในรูปแบบสกุลเงินบาท ดังนั้นกองทุนประกันสังคมจึงได้บริหารความเสี่ยง ด้านอัตราแลกเปลี่ยน โดยตราสารอนุพันธ์ประเภทสัญญาซื้อขายเงินตราต่างประเทศล่วงหน้า และสัญญาแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศกับสถาบันการเงิน เพื่อวัตถุประสงค์ในการลดความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ภายใต้กรอบการควบคุมสัดส่วนที่คณะกรรมการประกันสังคมได้ประกาศกำหนด ผมอ่านเอกสารนี้เพื่อจะตั้งคำถามนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย การลงทุนแม้จะบริหารจัดการกองทุน โดยผู้บริหารกองทุนระดับโลกนะครับ ส่วนใหญ่ผลประกอบการก็มีปัญหานะครับเพราะเราก็ทราบโดยทั่วไปนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาพิจารณาให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุน ขนาดนักบริหารกองทุนระดับโลกนักบริหารกองทุนมืออาชีพ ยังไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ แล้วกองทุนประกันสังคมมีอะไรเป็นหลักประกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ เงินของผู้ประกันตน ที่นำไปลงทุนเนี่ยควรจะได้มีการสื่อสารชี้แจง ให้เกิดความชัดเจนกับประชาชน ผมทราบว่า กองทุนเงินทดแทนเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยมีสินทรัพย์ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ล้านบาท เฉพาะกำไรเนี่ยประมาณ 12,000 ล้านบาท ก็อยากจะให้ชี้แจงนะครับนโยบายการลงทุนสัดส่วนการลงทุน เพื่อเป็นหลักประกันหรืออย่างน้อยก็เป็นการให้ความเชื่อมั่นว่าได้คำนึงถึงหลักการในการลดความเสี่ยง ประเด็นที่3ครับท่านประธานครับ บอร์ดประกันสังคมชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีที่มาจากคสช. ถ้าเราตามข่าวแบบลงลึกแบบแฟนพันธุ์แท้ ของสำนักงานประกันสังคมก็จะทราบนะครับว่า มีการ กดดันให้บอร์ดบางคนลาออก พอลาออกไปก็ตั้งคนทดแทนใหม่เข้าไปไม่ได้ที่เข้าไปได้ก็แบบผิดฝาผิดตัว ทราบว่ามีการเตรียมการที่จะเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม และก็ทราบต่อไปด้วยนะครับว่า ผู้ประกันตนที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมีจำนวนมาก และต้องใช้เม็ดเงินถึงประมาณ 3,000 ล้านบาทก็ระดับใกล้เคียงหรือน้องๆ กับการเลือกตั้งทั่วไป ทราบว่าท่านรัฐมนตรีได้ลงนามไปแล้วความคืบหน้าในเรื่องของการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเป็นอย่างไร ประเด็นที่4นะครับผมตามไปดูนะครับ ในรายงานหน้าที่47นะฮะ ตรงหมายเหตุ26นะฮะ การดอกจันตรงคำว่าภาระผูกพันและหนี้สินที่อาจเกิดขึ้นในภายภาคหน้าณวันที่9กันยายน2565สำนักงานประกันสังคมถูกฟ้องร้องดำเนินคดีจากบุคคลภายนอกหรือหน่วยงานอื่น ในคดีที่เกี่ยวกับการดำเนินงานของกองทุนประกันสังคม โดยโจทยื่นฟ้องสำนักงานประกันสังคมให้จ่ายเงินและเรียกร้องค่าเสียหาย จำนวน5คดี รวมเป็นเงินทั้งสิ้น จำนวน 6.34 ล้านบาท คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลยุติธรรมดังนี้ ศาลชั้นต้นจำนวน4คดี ศาลฎีกาจำนวน1คดีรวมเป็น5คดี คำถามจากรายงานถามว่า คดีที่ว่าเนี่ยนะครับที่อยู่ในศาลชั้นต้นศาลฎีกาเป็นคดีอะไรบ้าง ทำไมถึงถามครับเพื่อจะนำสืบไปยังประเด็นการตั้งข้อสังเกตว่า คดีที่อยู่ในศาลชั้นต้นศาลฎีกานั้นมันน่าจะเป็นดัชนีชี้วัด ผลการดำเนินงานของกองทุนประกันสังคม ว่ามีผลสัมฤทธิ์ผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรถึงได้มีเรื่องมีคดีอยู่ที่ศาลชั้นต้นและก็ศาลฎีกานะครับ ประเด็นที่5เป็นประเด็นสุดท้ายในเวลาที่จำกัดเนี่ยนะครับผมกราบเรียนว่า ความเชื่อมั่นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สร้างยากครับ แต่สูญเสีย ได้ง่าย วันนี้ถ้าเป็นเงินของใครคนใดคนหนึ่งเราคงไม่ต้องมาเสียเวลาสภาเสียเวลาของพี่น้องประชาชนมาตั้งคำถาม แต่ว่ามันเป็นเงินของผู้ประกันตนและก็เป็นเงินที่สังคมจับตามองดูอยู่ผมก็กราบเรียนในตอนท้ายนะครับว่าในโอกาสที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติสละเวลาให้เกียรติสภามารายงานและชี้แจงในวันนี้ฝากประเด็นเรื่องการสื่อสารด้วยความโปร่งใสตรงไปตรงมาเพื่อให้เกิดการสร้างความเชื่อมั่นและการยอมรับจากทุกภาคส่วนครับกราบขอบพระคุณครับ